สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันนะครับ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์กันก่อน อาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ก่อนที่จะชนะจุดโทษ 5-4 เป็นแชมป์นะครับ ก็อาร์เซนอลได้ประตูไปก่อนจากปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนาทีที่ 12 นะครับลิเวอร์พูลตีเสมอจากทาคุมิมินามิโนะนาทีที่ 73 ก็โอบาเมยองก็ยังแบกอาร์เซนอลต่อนะครับจาก FA คัพรอบชิงชนะเลิศคนที่จุดโทษพลาดก็คือไรอันบรูสเตอร์ของลิเวอร์พูลแต่ว่า ก็ ชนคานนิดเดียวนะครับก็เลย ทำให้ทีมแพ้ไป แต่อย่างน้อยเขาก็น่าจะมีโอกาสในอีกหลายเกมแหละโอเคไปกันที่ ในส่วนของ การซื้อขายก่อนนะครับก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจนักเตะเนเธอร์แลนด์ดอนนี่ฟานเดนบีกนะครับฟานเดนบีกนั้นไม่ได้เล่นให้กับอายักซ์ใน เกมกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้นะครับโค้ช เอริกเทนฮากบอกว่า มันเกี่ยวข้องกับ การพัฒนาตัวเขา นะครับทำให้ไม่ได้เล่นในเกมนี้นะครับแต่จะอ้างว่าเกี่ยวกับซื้อขายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฟานเดนบีกนั้นเล่นให้กับเนเธอร์แลนด์ไปแล้ว10เกมนะครับทั้งโดยที่อายุ23ปีก็ถือว่าค่อนข้างก็จะเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่อย่างน้อยนะครับโซชายังไม่ได้เซ็นใครนะครับในตลาดซื้อขายรอบนี้ทำให้แฟนๆไม่ชอบนะครับ แฟนๆหลายคนเลยแหละความจริง ในส่วนของ ฟุตบอลนะครับ เมื่อวานนี้เชลซีชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ในฟุตบอลหญิงคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับประตูแรกนี่สวยงามมากๆเดี๋ยวจากเซนเตอร์แบ็กมิลลี่ไบรท์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ยิงได้เอริน คัตเบิร์ดนะครับ เป็นเวลา 12 ปีด้วยกันที่ไม่มี Community Shield ของผู้หญิงนะครับการกลับมาครั้งนี้ที่เวมบลีย์เล่นวันเดียวกันกับผู้ชายด้วยก็น่าจะแสดงว่าทาง FA ให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับเชลซีก็ได้ถ้วยไปก่อนเปิดฤดูกาล ผู้จัดการทีมเชลซีนะครับเอมม่าเฮส ในส่วนของGlasgow Rangers นั้นไม่เสียประตูเลยใน 6 เกมแรกของ Scottish Premier League ฤดูกาลนี้เกมล่าสุดคือบุกไปชนะแฮมิลตัน 2-0 นะครับ สถิติของ Rangers ตอนนี้ก็เลยอยู่ที่ชนะ 5 แพ้ 1 นะครับยิงไปแล้ว 11 ประตูด้วยกัน บางทีมยังต้อง ไล่อยู่นะครับเช่นทีมเบอร์เนียนกับ Glasgow Celtic นะขออภัยไม่ใช่ Glasgow Celtic Celtic ห้ามเรียก Glasgow Celtic นะครับ ที่น่าจะทำแต้มได้ขึ้นมาได้แต่ว่า Rangers ก็หนีไปก่อนแล้วนะครับ นี่คือในส่วนของฟุตบอลนะครับเราเก็บในส่วนฟุตบอลให้ เรียบร้อยก่อน ผลเมื่อคืนนี้นะครับมี ลีกเอิง อยู่นะครับ แรนส์ชนะมงเปลีเย2-1นะครับแล้วก็ อีกคู่หนึ่งสตาร์สบุกแพ้นี้0-2นะครับเดี๋ยวไปว่ากันในส่วนของ การวิเคราะห์วันนี้ ฟุตบอลวันนี้นะครับก็มีลีกเอิงเป็นหลักนะครับเวลา 6 โมงเย็นเป็น แรงส์กับลีล 2 ทุ่มมีดังนี้นะครับองเชกับบอกโดเมตส์กับโมนาโกนองกับนีม แซงเอเตียนกับลอริยองนะครับแล้วก็ตี 2แบล็กส์กับมาร์เซย์นะครับสกอตแลนด์ 3 ทุ่มมีเซลติกกับวอเตอร์เวลฮิเบอร์เนียนกับอเบอร์ดีน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่น่าจะมีความสำคัญหน่อยคือออสเตรเลียวันนี้ตอนจบของฟุตบอลลีกนะครับซิดนีย์ FC กับเมลเบิร์นซิตี้บ่าย 3 โมงครึ่งซิดนีย์ก็เหมือนเล่นในบ้านนั่นแหละนะครับ มีที่รัสเซียด้วย หลายคู่นะครับแล้วก็เมเจอร์ลีกของอเมริกานี่ก็ มีเตะตามปกติในสัปดาห์นี้นะครับพรุ่งนี้ยังมีเกมอยู่ แบบคร่าวๆฟุตบอลไปกีฬาอื่นดีกว่านะครับ กอล์ฟ BMW Championship นะครับคนที่นำอยู่ตอนนี้คือ ฮิเดกิมัตสึยามะกับดัสตินจอห์นสันนะครับ แล้วก็เป็นแค่2คนที่ตี under สนามนะครับหลังจากผ่านไป3วันแล้ว ก็ ในส่วนของรอรี่แม็กอินรอยที่ อยู่ใน ตารางในอันดับที่ดีกว่านี้นะครับเมื่อวานก็หลุดไปนะครับมาตอนนี้อยู่ที่2 over par หลังจากผ่านไป3วันนะครับอยู่อันดับที่6ร่วม แล้วก็ตามแต่ก็ตามเยอะพอสมควรแต่อย่างว่าก็คือ ในการแข่งขัน FedEx Cup ก็ปีนอันดับให้ไปให้ถึงก่อนแล้วค่อยไปว่ากันในวันสุดท้ายมันก็ยังพอไปได้ไม่ให้มันกดดันเกินไปในการแข่งขันกอล์ฟนะครับ ในส่วนของนักกอล์ฟที่ตามมานะครับก็อย่างเช่นฮัวคิน นีมันแล้วก็แมคเคนซี่ฮิลส์นะครับที่อยู่ที่3วันอยู่ที่1 over par อยู่อันดับ3ร่วมนะครับ ไทเกอร์วูดส์เองนี่ต้องจบ5อันดับแรกนะครับเพื่อจะไปแข่งขันใน รายการสุดท้ายนะครับ The Tour Championship แต่ว่าตอนนี้อยู่อันดับ55นะครับมี10 over par อันดับ5นั้นคะแนนเท่ากับอันดับ3ร่วมที่1 over par ก็น่าจะยากนะครับ ต้อง ดูความพยายามของ Tiger Woods กันต่อไป ในส่วนของ Cricket Indian Premier League นะครับ มีการทดสอบโคโรนาไวรัสไปประมาณ 2,000 เคสนะครับปัญหาก็อยู่ที่ทีม Chennai Super Kings เป็นหลักนะครับที่ มีปัญหาผู้เล่นติดโคโรนาไวรัสนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับก็ยังต้อง เตรียมพร้อมอยู่สำหรับฤดูกาลใหม่ยังต้องรอการทดสอบอื่นๆต่อไปนะครับเทนนิสก็ วันนี้จะมีการแข่งขัน US Open ในตอนนี้ยังเป็นช่วงที่กำลังอุ่นเครื่องกันเต็มที่แล้วหลังจากจบรายการ Western and Southern Open นะครับอย่าง โนวัค โจโควิชนะครับก็เอาชนะไปได้ในรอบชิงชนะเลิศ ชนะมิลอส รอดิชนะครับ1-6 6-3 และ 6-4 นะครับ ผู้หญิงก็นามิโอซากะตอนแรกว่าจะถอดตัวจากเรื่อง การแสดงสัญลักษณ์นะครับเกี่ยวกับคนผิวดำนะครับแต่ว่าก็อาการบาดเจ็บ นี่ก็ทำให้ถอนตัวไปก็ตอนเอซาเรนกาได้แชมป์ไปนะครับ ไป ดูที่ตัวอาการบาดเจ็บให้ชัดเจนอีกสักรอบดีกว่านะครับก็คือ เธอนั้นมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับทางด้านซ้าย แปลไทยก็คือเอ็นร้อยหวายนั่นเองนะครับเอ็นร้อยหวายที่ข้างซ้ายก็ไม่แน่ใจว่าจะแข่ง US Open ได้เต็มที่ขนาดไหนนะครับโอซากะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แต่ก็เป็นแชมป์ของวิกตอเรียอาซาเรนกานะครับ มาดูในส่วนของ กีฬาในสหรัฐอเมริกากันบ้าง นะครับ ในส่วนของรอรี่แม็กอินรอย นะครับก็ที่แข่งขันกอล์ฟอยู่ที่ ในรายการ BMW Championship นะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ NBC บอกว่า เขานั้นเสียสมาธิไปพอสมควรนะครับในการตีกอล์ฟรายการนี้โดยที่เขาไม่รู้เขาจะเป็นคุณพ่อครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับตามบทสัมภาษณ์ที่ออกมากับ NBC Sports นะครับ มีข่าวการเสียชีวิตของคลิฟโรบินสันนะครับอดีตผู้เล่นของยูคอนนะครับอดีต ผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมนะครับของ NBA ผู้เล่นคนที่6แหละ NBA มี5คนเนาะ เวลาลงไปเล่นพร้อมกัน ก็ ในส่วนของ เป็นผู้เล่นที่ เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของผู้เล่นเซนเตอร์ในยุคปัจจุบัน นะครับ ก็ โรบินสันเสียชีวิตนะครับหลังจาก เล่นในวงการไป 18 ปีนะครับแล้วก็ทักษะของเขานั้นจะเป็นที่จดจำนะครับ เล่นให้กับ Trail Blazers 461 เกมติดต่อกันนะครับสาเหตุการตายนั้นยังไม่แจ้งนะครับ แต่ว่า ตามรายงานข่าวนะครับว่าโรบินสันนั้นมี อาการสโตรกนะ ก็เส้น โลหิตในสมองแตกหลอดเลือดในสมองแตกอะไรประมาณนั้นนะครับจะแปลคำนั้นอย่างไรก็ว่าไป คือเขามีอาการเมื่อประมาณ 17 วันที่แล้วครับประมาณนะครับแล้วก็ โคม่านะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก่อนที่จะเสียชีวิต โดยที่โรบินสันนั้นเป็นสมาชิกชุดของเบลเซอร์ชุดเข้าชิงปี 1990 ปี 1992 นะครับ แล้วก็ เป็นข่าวที่น่าเสียใจนะครับก็ต่อจากชาวิกโรสแมนนะครับ ที่เล่นเป็นแจ็คกี้โรบินสันในหนัง แจ็คกี้นะครับแล้วก็รวมถึงเล่นใน Draft Day ด้วยนะครับ ไปดูในส่วนของ NFL กันนะครับก็ คนที่ยังอยู่ก็ต้อง ช่วยกันเรียกร้องสิทธิ์ให้คนผิวดำกันต่อไปนะครับ แซมดาโนออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ quarterback ของ New York Jets นะครับ บอกว่ามันเป็น ผมใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อพยายามทำความเข้าใจ ว่าการ โตขึ้นในฐานะคนผิวดำเนี่ยมันแตกต่างออกไปในสหรัฐอเมริกานะครับ และ ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจมันมากขึ้น นะครับ ก็ มันคือการให้สัมภาษณ์นี้นะครับหรือว่าการให้สัมภาษณ์คนอื่นมันจะทำให้เราเข้าใจ เรื่องของ ปัญหาคนผิวดำในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้อย่างที่ทราบกันหลายทีมหยุดการฝึกซ้อมชั่วคราวนะครับ NBA ก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะเอาอย่างไรต่อนะครับซึ่งนโยบายที่ออกมาในส่วนของ เพื่อ เป็นกระบอกเสียงให้กับคนผิวดำก็อย่างเช่นให้สนามนั้นเป็นคูหาเลือกตั้งในการแข่งขันในขอโทษนะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งแต่ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกอย่างที่ Baltimore Ravens นะครับ NFL ก็มี การโพสต์ลงใน Twitter นะครับมีการเสนอ นโยบายนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับคนผิวดำด้วยนะครับก็ลองไปอ่านดูใน Twitter ของทีม Baltimore Ravens นะครับ แต่ปัญหาที่ยังอยู่เนี่ยก็คือว่า นักกีฬาบางคนมันก็มี นะครับที่ ส่งข้อความมาประมาณว่าขอให้เงียบแล้วก็เล่นต่อไปนะครับบางทีบางคนพวกนี้ ก็จะโดนไล่ออก นะครับก็มีเห็นในตามกีฬาเล็กๆเหมือนกันนะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยอลาบามานะครับได้แจ้งว่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นั้นจะมีการเดินขบวน เพื่อประท้วงให้กับความไม่ยุติธรรมทางสังคมนะครับ แล้วก็จะไปอยู่ที่ ประตู ที่อดีตผู้ว่าการรัฐนะครับจอร์จ วัลเลสนั้นยืนเพื่อ กันไม่ให้ นักศึกษาผิวดำ2คนเข้านะครับในปี 1963 นะครับที่มหาวิทยาลัยอลาบามาก็จะมีการเดินขบวนกันในช่วงบ่ายของวันจันทร์ต่อวันอังคารนะครับ ก็เพื่อความเท่าเทียมเนาะ ไปดูที่ผลออสเตรเลียฟุตบอลเมื่อวานนี้นะครับก่อนที่จะจบรายการกันไปพอร์ตอเดเลดชนะซิดนีย์ 73-47 นะครับฟรีแมนเทิลแพ้ซิดนีย์ไจแอนท์ 53-91 นะครับเมื่อวานผมรายงานผิดนิดนึงขออภัยด้วยนะครับเกมเมลเบิร์นกับเซนต์คิลดาไม่ได้เล่นที่ดาร์วินเล่นที่อลิสสปริงส์นะครับก็ยังอยู่ในโซน ของ Northern Territory นะครับโซนของคน Aborigine อยู่เมลเบิร์นชนะสนุกนะครับ 52-49 นะครับ วันนี้เที่ยง 35 ที่แกบบ้านะครับคาร์ลตันเจอกับ คอลลิงวูดนะครับก็ดาร์บี้แมตช์นะครับคาร์ลตัน24แต้มคอลลิงวูด30แต้มมีคอลลิงวูดในโซนเพลย์ออฟในขณะนี้นะครับก็ ดูจากหน้าเสือแล้วคอลลิงวูดยังได้เปรียบกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ 3:10 น.โกลด์โคสต์เล่นในบ้านนะครับเจอกับ North Melbourne ก็เป็น2ทีมที่ ก็ไม่น่าจะได้ไปเพลย์ออฟแล้วนะครับแต่โกลด์โคสต์ควรชนะไว้ก่อนนะครับน่าจะเป็นเกมที่ง่ายกว่า รักบี้ลีกกันบ้างนะครับมี นิวซีแลนด์ชนะนิวคาสเซิล 36-6 โครนูล่าชนะนอร์ทควีนส์แลนด์ 28-12 เพนริธชนะเวสต์ไทเกอร์ส 30-6 นะครับวันนี้ บ่ายโมง 5 นาทีมีเมลเบิร์นเจอกับแมรี่วาริงกาเมลเบิร์น24 แต้มจาก15 เกมนะครับอยู่อันดับ2แมรี่วาริงกา12 แต้มนะครับอยู่นอกโซนเพลย์ออฟนะครับเมลเบิร์นควรจะเก็บ อีก2แต้มไปให้ได้นะครับแล้วก็คู่สุดท้าย 3:30 น.แคนเบรานะครับมี20 คะแนนเจอกับแคนเทอร์เบอรีอยู่อันดับสุดท้ายมี4คะแนนก็แคนเบราก็น่าจะชนะเช่นกันนะครับ ฟุตบอลก็อย่างที่รายงานไปแล้วซิดนีย์เจอกับเมลเบิร์นซิตี้วันนี้บ่าย 3:30 นะครับก็ ยังมองว่าซิดนีย์ได้เปรียบ ลูกหนึ่งแต่อาจจะยื้อได้นะครับเมลเบิร์นซิตี้ถ้าอยากนะครับโอเควันนี้หมดแค่นี้สวัสดีครับ